สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงคอตตอนผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP ค่ะ ราคา 5,500 บาทนะคะจำนวนชิ้น100ตัวบวกลบค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ 55 บาทยั่วๆจ้า
ใช่ ค่ะอันนี้เราเน้นเป็นใหญ่เลย
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าอ่ะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ชอบของใหญ่มาทางนี้ค่ะลูกค้าจ๋าหมายถึงชอบไซส์ใหญ่ๆนะลูกค้าจ๋ามาทางนี้ยิ่งเป็นเนื้อผ้าประมาณนี้ลูกค้าจ๋าเหมาะมากนะกับสภาพอากาศบ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
นะคะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายอ่ะเหมาะกับคนแบบว่าไซส์ใหญ่ประมาณไหนนะคะเดี๋ยวขอดูไซส์หน่อยนิดนึง่
่ค่ะ ใหญ่แบบ ใช ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะ
ใช่ใช่นะว่าเดี๋ยวว่าใส่ใหญ่
ใช่ ใช่
อันนั้นก็ใช่อย่างเดียว
คอยชีว่าไส้ ไซ
จะว่าไซส์
จะว่าไซ
แต่มันเป็นใช่
เป็นใช่นะ
โอ้ยไปต่อแล้วค่ะ
ไปต่อนะคะ
เรามาสองคนเราไปด้วยกันไป
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ที่เจอก็จะเป็น Dockers นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อันนั้นอะไรคะ
โคลัมเบีย
ต่อด้วย Welcome ไปเลยไหม
ได้นะ ได้นะ
ต่อไปก่อนเลยได้ไหม
ได้นะลูกค้าจ๋าอ่ะไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าวัดกับไซส์คนรีวิวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนะ
ค่ะ เดี๋ยวจะวัดให้ใช่ไหม
อันนี้คนรีวิวนะเป็นของเรานี่ใส่กางเกงเนี่ยไซส์ L นะ
ค่ะ
ใส่ไซส์ L ลูกค้าจ๋างานผู้ชายไซส์ประมาณนี้คือเน้นเป็นใหญ่แต่ถ้า L ของเขาจะบอกว่า32อ่ะ38ขออภัยค่ะ38อ่ะตัวนี้เป็น Welcome นางเจอแบรนด์ไปเยอะยังจ๊ะ
เยอะค่ะ
เจอเยอะอยู่นะ
เมื่อเอ้าอันนั้นคอยยุไซส์สัน
อ่ะอันนี้ของพี่เป็น Welcome
เมื่อกี้หนูบอกอะไรนะคะ
บอก Welcome
ใช่ไหมโอเค
ตัวเดียวกันหรือคนละตัวคะ
น่าจะตัวเดียวกันนะคะ
อ๋อ แต่ว่าไปก่อนเลย
ลูกค้าจ๋า Dockers นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลย
ค่ะ
เป็นกางเกงคอตตอนผู้ชายไซส์ใหญ่ เน้นไซส์ใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ ใครชอบงานไซส์ใหญ่นะคะ สามารถ CF ได้ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีติดมานะคะ อุ้ยได้รีวาย
แต่ว่าแบรนด์เยอะอยู่นะคะ
อุ้ยแบรนด์เยอะ
พี่ว่าแบรนด์เยอะนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะอย่ารอช้าค่ะคนไหนที่แบบว่าขายแนวกลุ่มแบบว่าไซส์ใหญ่ๆอยู่แล้วสามารถเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมไปจำได้เลยหรือว่าคนที่เป็นไซส์ใหญ่ๆค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อหารกันใช้งานยังได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนเลยนะว่าคุ้มมากคุ้มมากไซส์เล็กไม่ได้ขายไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเราก็มีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าไม่ได้ขายงานอเมริกางานญี่ปุ่นเราก็มานะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้เราเน้นเป็นงานใหญ่แล้วกันค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เน้นเป็นตัวใหญ่ๆไซส์ประมาณ38ขึ้น38 39 40นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่า
ค่ะ
ถ้าเอวผู้ชายเขาเรียกว่าไซส์ประมาณไหนเนาะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ไซส์เท่าไหร่คะ
38
32
32อ่ะ 38
ตากล้อง 32แต่ไซส์มันสตาร์ท 38
38 38 39 40ก็แล้วแต่นะคะลูกค้าจ๋าว่ากระสอบไหนไซส์ประมาณไหนจะมาเยอะจะมาน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ CF ได้ ราคา 5,500 บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีติดมา เอ๊ะแต่ทำไม Dockers เยอะจังอะ
Dockers เยอะค่ะ
เยอะจังอะ
กระสอบนี้คือ Dockers เยอะมาก
ป๊าด
พี่ก็เจอไปเยอะมากนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับ
ค่ะ
Dockers นะคะ Dockers เม welcome มานะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็อะไรคะ
ค่ะ รีวายค่ะ
รีวาย
แล้วก็เมื่อกี้อีกอะไรเนาะลูกค้าจ๋าเรื่อง
แต่ว่าพี่ว่า Dockers เยอะมาก
เยอะค่ะ
ลื้อขึ้นมานี่ Dockers แบบเพียบเลย่
ใช
นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะอันไหนที่เป็นแบรนด์ก็สามารถคัดแยกทำราคาได้
ค่ะ ใช
ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนว่ากระสอบนี้อันนี้มีเพิ่มอีกไหมคะ
่ค่ะ มีค่ะมีแต่มีบ่หลายค่ะมีแต่มีไม่เยอะใช่ค่ะ
มีประมาณ 2-3 ลูกมีไม่เยอะนะลูกค้าจ๋าขายแนวผู้ชายอยู่แล้วสามารถเอาหมวดนี้ไปค้าได้
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าไปค้าไปเสริมไปแจมได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงคอตตอนผู้ชายไซส์ใหญ่ ลูกค้าจ๋าไซส์ใหญ่นะ ใครที่ตามหางานไซส์ใหญ่แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ เอาอีกแล้ว
ยังไงคะ
Dockers ค่ะ ลูกค้าจ๋า Dockers อีกแล้ว ต้นทุนต่อตัว 55 บาทลูกค้าจ๋าคุ้มจริงๆนะคะ
คุ้มมาก คุ้มมาก
คุ้มอ่ะ
ขายตัวละ 80 ขายตัวละ 100ห้รือว่าเอาเร็วๆก็150 ก็ได้
ได้ ได ได้
เอาช้าๆก็200ก็ได้
ได้
อ่ะเดียวกันเอาเร็วๆเอาช้าๆอ่ะเดียวกัน
ไม่แต่ว่า ถ้าเป็นอันเนื้อผ้าคอตตอนแบบนี้แล้วแบรนด์ Dockers แบบนี้ 250 ได้นะ ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่โดยประมาณการ ลูกค้าจ๋า55 บาท อันนี้เหมือนมือหนึ่งเลยอะ
ใหม่มากแต่ว่ามือหนึ่งนะคะเป็นกระดา
ใหม่มาก เหมือนมือหนึ่งเลยอะมีแบบว่าอะไรนะไซส์ติดมาแบบนี้นะคะ
ษติดนะคะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ CF ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า 5,500 บาทเท่านั้น สวยๆ ยั่วๆ คุณภาพเกรด A ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้นะคะ สามารถ CF ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ได้ ค่ะลูกค้าจะดูว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ยังได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแต่ยังไงก็คุ้ม
คุ้ม
สุดคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มเยอะๆกันไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องโทนสีขอเป็นโทนสีที่สุภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าน้ำตาลบ้างเทาบ้างดำบ้าง
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าสีเรียบๆนะคะลูกค้าจ๋าเล่นโทนสีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าแต่ยังไงก็คุ้มใหม่มาก
ค่ะ ใหม่จริงค่ะ
คุณภาพโคตรเกรดเอ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจจะบาง 5-15% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัท
ค่ะ
BUC นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอ กระดุมแตกหักซิปเสียหายอาจมีเจอค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่กระสอบนี้ใหม่จริงนะ ลูกค้าจ๋าใหม่มากนะคะ ชอบกระสอบนี้สามารถ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะ ลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ 5,500 บาทเท่านั้นนะค่ะ
ใช ค่ะแต่ว่าบางตัวคุณผู้หญิงเนี่ยสามารถใช้งานได้ด้วยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นใหญ่นะไม่ชอบเป็นขายาวลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปตัดเป็นขาสั้นก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะ ได้
นะคะลูกค้าจ๋าคือลูกค้าบางท่านขาสั้นอาจจะทำราคาได้ดีกว่าก็ไปตัดเป็นสั้นไปขายอีกทีนึงก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เรื่องทรงขาลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่กระบอกเล็กแล้วก็กระบอกใหญ่นะลูกค้าจ๋าทรงขาเดฟอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่สำหรับเรื่องแบรนด์ค่ะนางค่ะ
จ้ะ ค่ะ Dockers ค่ะ
Dockers เยอะมา
Dockers ค่ะ
ก Dockers เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Dockers มีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็น Volcom มา
ค่ะ
Old Navy มีนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นรีวายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รีวายก็มานะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์เราก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์โซนบ้านเราที่รู้จักนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายเรื่องแบรนด์อยู่ในนี้นะคะ ต้นทุนของเขา 55 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ สวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A นะคะ สามารถ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 5,500 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสามารถ F ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะทรงสไตล์แบบนี้
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋ารู้เป็นป้ายมือหนึ่งค่ะนะคะป้ายมือหนึ่งอันนี้มือหนึ่งเลยนะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายสไตล์มือหนึ่งแบบนี้มีติดมา
ป้า ค่ะ ค่ะ
ไซส์บางตัวเขามีแจ้งค่ะลูกค้าจ๋า38 คูณ 34ไซส์ประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวมีไซส์แจ้งบางตัวไม่มีแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่แบรนด์ของแต่ละรุ่นนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าดแบรนด์ยี่ห้อหลากหลายมากนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ กระสอบนี้ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆ55 บาทต่อตัวเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้ สายลุ้นเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันจำนวนตัว100ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ สุขุมมากเลย
คอยสิใจขาดเลย
สุขุมมากเลยอุ้ยอันนี้ของอะไรคะอุ้ยตกใจโอนาวีแรงเกิน
โอนาวีค่ะ แรงเกินว่ะ
ปกติจะเป็น CK อันนี้เป็น KC ไปก่อนนะลูกค้าจ๋า หรือจะเป็น KFC อุ้ยแต่ว่าเรียบมากนะ
KFC หิวเหรอคะ
ของเขาพับมาแบบว่าเป็นชั้นๆเลยเป็นชั้นๆเป็นตับๆแต่ก็แล้วแต่กระสอบนะคะว่าจะพับมาทรงสไตล์แบบไหนบางกระสอบอาจจะไม่พับเรียบร้อยนะคะบางลูกค่ะลูกค้าจากก็พันเข้ามาเป็นเหมือน10ลูก10
ค่ะ จ้า ค่ะ
ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
10 10 10 10นะลูกค้าจะเรียบร้อยแล้วแต่ลูกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าโทนสีก็อย่างที่แจ้งเลยนะคะ เป็นโทนสีสุภาพนะคะ ลูกค้าจ๋าสีดำสีครีมสีน้ำตาล สีกรมสีกากีนะคะ หรืออาจจะมีสีแบบว่าอื่นติดมานะคะ แต่หลักๆก็คือเน้นเป็นสีโทนสุภาพนะคะ
ใช่ ค่ะส่วนมากน้ำตาลเนาะน้ำตาลสีเทานะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ประมาณการนะคะ
ประมาณการใช่ค่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงคอตตอนขายาวผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ ราคา 5,500 บาทจำนวนตัว100ตัวบวกลบนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 55 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มีไลน์มี Facebook มีเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube นะลูกค้าจ๋าอีกหนึ่งช่องทางคือ Instagram นะคะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ